กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าจน กราบคารวะครูและคุณครูทุกๆท่าน เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ พี่น้องจิตอาสาทุกๆท่านตลอดจนผู้เข้าร่วม ในห้องสายด่วนนี้ทุกๆท่านนะครับ กับผมชื่อประพันธ์โพคำใจถึงสิงห์กล้าจน ชื่อเล่นว่าเท่ ปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบสาม ปีเป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญหกต่างประเทศ อยู่ที่เมืองดาลัดมลรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นนักศึกษา อริยปัญญาตรีหลักสูตร เจ็ด ปี สาขาจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม การกินเจนั้นเมื่อก่อนนี้ยังกินเป็นเป็นระยะระยะกินกับพ่องกับแพ่งด้วยแล้วก็หมดบุญไประยะหนึ่งแล้วก็ไปอยู่สหรัฐอเมริกา ด้วยความมีอยู่ใหม่ๆต้องปรับสภาวะก็เลย เลิกกินไปก็ไปกินธรรมดาก็ยำเปมเรเทเมาไปเรื่อย แล้วก็มากินจริงจังอีกทีหนึ่งอย่างภาคเพียรแล้วก็ เพื่อที่จะ ตั้งใจกินเจก็คือกินมังสวิรัติตามหลักสูตรของแพทย์วิถีธรรมก็คือ ตั้งแต่เมื่อวันที่สี่ มีนาคม พุทธศักราชพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดวันนั้นเป็นวันที่ค่าย ค่ายแพทย์ค่ายพันแฟนพันธุ์แท้ของจิตอาสาที่จะไปร่วมกันที่วัดพระมหาชนกมลรัฐจอร์เจีย ครับ ก็ด้วยความที่ ตั้งใจจริงเนี่ยมันก็ทำให้กินตั้งแต่เป็นนั้นเป็นต้นมาก็รวมสิริแล้วก็ประมาณห้าปี ความแตกต่างกันที่ได้รับ ทางปกติตนเองเนี่ยเป็นคน ดื่มน้ำสมุนไพรภายในตัว จะได้เห็นความแตกต่างระหว่าง ที่เราไม่กินเนื้อสัตว์กับ กินเนื้อสัตว์เนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำสมุนไพรในตัวเนี่ยจะสะอาด ใส สีจาง รสชาติดี ไม่เข้มข้น ซึ่งต่างกับอตอนที่เรากินเนื้อสัตว์หรือกินอาหารทั่วๆไปแล้วก็ดื่มด้วยเนี่ย รสชาติของน้ำสมุนไพรในตัวเนี่ยจะมีสีเข้ม รสชาติเข้มข้น และก็กลิ่นก็เข้มข้นด้วย ความแตกต่างตรงนี้มันทำให้เราเห็นได้ชัด และเราก็เป็นแพทย์ ที่ดูแลตัวเอง เราก็ใช้สีกลิ่นรสชาติของ น้ำสมุนไพรในตัวเนี่ยเป็นตัววัดในการที่เราจะรู้ว่า ร่างกายของเรานี้ความสมดุลดีหรือไม่ถ้าความสมดุลดีเนี่ยรสชาติก็จะดี ใกล้ๆรสชาติของ สีไอ้รสรสชาติใกล้ๆกับน้ำชา ของสีแล้วครับสีก็น่าดูมาก สีจาง อ่อนนุ่มละมุน นะฮะ และก็กลิ่นกลิ่นก็หอม หอมมาก นะครับ และก็อีกประการหนึ่งความแตกต่างก็คือ ร่างกายของเรานี้ ไขมันลดลง ร่างกายดีขึ้น แต่สิ่งที่ได้มาก็คือ ร่างกายนี่แหละแข็งแรง เพราะร่างกายแข็งแรงเพราะอะไร เพราะว่าเราออกกำลังเนี่ย เราออกกำลังกายหรือทำงานเนี่ย เราทำงานด้วยกำลังที่เราจะทำกับชิ้นงานนั้น ไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ยร่างกายเราจะออกกำลังเป็นสองส่วน คือออกกำลังกายเพื่อร่างกายของเราเพื่อขับเคลื่อน กับสองออกร่างกายเพื่อที่จะเราไปยกของหรือว่าไปทำของหรือว่าไปเดินอะไรก็ตามแต่ เราจะออกกำลังเป็นสองเท่า ของการที่เราไม่กินเนื้อสัตว์ หรือเรากินเจนะฮะ ในสภาวะปัจจุบันนี้ สิ่งที่ได้มาก็คือเราสามารถที่จะลดอัตราตัวเองได้ ไม่ถือตัวถือตน เรียบง่าย และก็ใจเย็นสุขุมขึ้น และไม่ทะลุบุไม่ไม่ไม่มุทะลุดุดันเหมือนเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่กินเนื้อสัตว์ อันประการต่อมาก็คือ เมนูที่โปรดปรานและก็ เป็นประจำก็คือ พึ่งพาตนเองด้วยการทำน้ำพริกรับประทานเองไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกเผาสูตรต่างๆ หรือน้ำพริก หนุ่ม ซึ่ง เราดัดแปลงจากน้ำพริกหนุ่มที่ สามารถเอาน้ำพริกหนุ่มเนี่ยไปทำเป็นน้ำพริกมะเขือก็ได้ทำน้ำพริกอะไรๆก็ได้ที่เราสามารถปรับปรุงดัดแปลงเอาน้ำพริกผุมไปผสมผสานกันมันก็จะเป็นน้ำพริกอีกอย่างหนึ่ง และน้ำพริกที่จะทำประจำก็คือน้ำพริกขนุนกับน้ำพริกหัวปลี นะฮะบางทีบางครั้งก็ผสมผสานกันบางทีบางครั้งก็ ทำนั่นกัน แต่ส่วนน้ำพริกเผาเนี่ย ที่ทำไว้เพราะอะไรเพราะชอบกินผักสด กินผักสดนานาชนิดผักสดก็คือกินผักสดที่ส่วนมากแล้วจะเป็นผักสดที่เรา ปลูกเองเช่น ผักบุ้ง ใบชะยา อ่อมแซบ ดาวดอย และก็ อื่นๆที่เป็นฤทธิ์เย็นเพื่อที่จะมาปรับสมดุลกับน้ำพริกเผาซึ่งมันจะหนักไปในทางฤทธิ์ร้อน ครับเมนูอีกเมนูหนึ่งที่โปรดปรานในการกินเจก็คือแกงเขียวหวาน และแกงอย่างอื่นแต่ไม่ได้แกงไม่ได้แกงนานนานๆแกงครั้งเพราะมันมีกะทิ และก็ ที่จะนิยมชมชอบแล้วก็ทำเป็นประจำก็คือติดตู้เย็นแล้วก็ฟรีซไว้เลยก็คือ อ่า แกงขี้เหล็ก ใส่ ใส่และใส่อ่าใส่ ใส่มะเขือพวง นะ ก็จะผสมผสานกันเพราะว่าตนเองนั้นเป็นคนภาคกลาง แต่ส่วนอดีตนั้นเคยมีแม่บ้านเป็นคนภาคใต้ก็จะผสมผสานกันระหว่างแกงขี้เหล็กภาคกลางกับแกงขี้เหล็กภาคใต้ ก็จะมาผสมกลมกลืนกันเพราะหลายๆอย่างมันก็ทำให้ รสชาติดีขึ้น นะครับ วันนี้ก็ขอแบ่งปันเรื่องการกินเจและประสบการณ์ในการกินเจจนถึงปัจจุบันเพียงแค่นี้นะครับเจริญธรรมสำนึกดีครับ
อนุโมทนาค่ะพี่เท่ ค่ะพี่แหม่มคะ พี่เท่นี่ ที่ทานมาเนี่ยค่ะ ก็ ทานได้ถึงสี่ปีเข้าปีที่ห้าเลยนะคะ แล้วก็ เหตุผลเลยอะค่ะ ที่มาเนี่ยค่ะ ก็คือมาทานอาหารมังสวิรัติแบบพวทเลยนะคะ แล้วก็ได้เห็นผลเลยนะคะ พี่แหม่มว่าน้ำสมุนไพรในตัวค่ะ มีรสชาติดีนะคะ หอมหวานนะคะ แล้วก็สีจางนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ คล้ายๆชานะคะ แล้วก็ ประโยชน์ของพี่เท่เลยนะคะ ไขมันลดลง ร่างกายแข็งแรง ทำงานได้สองเท่าเลยอะค่ะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ดีจริงๆก็คือลดอัตราค่ะ แล้วก็ใจเย็นไม่มุทะลุ แล้วก็ เมนูของพี่เท่นะคะ น้ำพริก แล้วก็แกงเขียวหวาน แล้วก็ขี้เหล็กใส่มะเขือพวง คือต้องจะบอกว่าของพี่เท่อะค่ะ ที่ชอบแกงเขียวหวานกับขี้เหล็กอะค่ะ อาจจะเป็นได้ส่วนหนึ่งที่เป็นได้เพราะพี่เท่อยู่ สหรัฐอเมริกา บางช่วงเนี่ยอากาศจะ หนาวเย็นนะคะ พี่แหม่มมีความเห็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าตอนที่ไปเข้าค่ายครั้งแรกเนี่ย พี่กินอาหารรสจัด พอเราไปชิมน้ำปัสสาวะน่ะ จะมีรสจัด แต่พอกินอาหารในค่ายนะคะ ซึ่งไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่มีกลิ่นคาวอะไร ฉี่ออกมาก็ใสสะอาด และหอมเหมือนชาอย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไว้นะคะ สุขภาพเราเมื่อกินอาหารมังสวิรัติแล้วเนี่ย สุขภาพก็ดีขึ้นเหมือนที่อาเทพบอกจริงๆค่ะ สาธุค่ะ
อนุโมทนากับพี่เท่นะคะ คือจะเห็นได้ส่วนหนึ่งเลยนะคะ พี่เท่ชอบน้ำพริกสารพัดน้ำพริกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำพริกหนุ่ม น้ำพริกเผา น้ำพริกมะเขือ น้ำพริกขนุน น้ำพริกหัวปีนะคะ คือคนที่ทานเจอะค่ะ ช่วงแรกเลยนะคะ ที่ลดการทานเนื้อสัตว์ น้ำพริกอะค่ะ จะเป็นเมนูเป็นทางเลือกอะค่ะ ที่ทำให้เราทานผักได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบพระคุณอาเท่นะคะ ที่มาแบ่งปันนะคะ